เราไม่ได้เก่งขนาดที่จะนั่งดูสีหน้า facial expression แล้วเราจะบอกได้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ ไม่จำเป็นต้องเก่งขนาดนั้นนะผม ง่ายกว่านั้นเยอะคือคุณฟัง เมื่อคุณฟัง คุณจะมองเห็นความคิดของเขาเลย ที่แน่นอนว่าภาพที่เขามอง มันจะมีจิ๊กซอว์หลายตัวหายไป มันจะมืด มันจะมองไม่เห็น คุณเข้าไปในความคิดของเขาได้ คุณเห็นความคิดของเขาได้ นั่นแหละคือจังหวะที่คุณจะสอนเขา นั่นคือจังหวะที่แม่นยำที่สุด ที่คุณไม่ต้องพูดทุกเรื่อง แต่คุณจะพูดแค่บางเรื่อง เพราะคุณรู้แล้วจิ๊กซอว์ตัวไหนหายไปบ้าง พอภาพตรงนี้ชัดในหัวของเด็ก เขาพร้อมที่จะให้คุณจูงมือเดินไปฝั่งคุณแล้วครับ จริงเหรอคุณหยางเขาจะเดินมาฝั่งเราอะครับผม พอถามเขาว่าเห็นตัวเองไหม สามปีต่อจากเนี้ย น้องอยู่ที่ไหน น้องกำลังทำอะไรอยู่ น้องกำลังลายล้อมด้วยสิ่งแวดล้อมที่น้องเลือกด้วยตัวของน้องเองหรือเปล่า คำถามแบบนี้นะครับ สตันพวกเขาไปเลยนะ เขาไม่ห่วงอนาคตของตัวเอง ไม่ครับผม ฟังดีๆนะครับคุณครู เขาไม่ใช่ไม่ห่วงอนาคตของตัวเอง เขาแค่ยอมแพ้กับตัวเองไปนานแล้วครับผม เหมือนกับผู้ใหญ่หลายๆคนก็ยอมแพ้กับตัวเองไปเหมือนกัน ที่ไม่ดิ้นรน ที่ไม่พัฒนา ที่คอยอยู่กับที่ แต่คาดหวังผลลัพธ์ที่มากกว่า คาดหวังแค่โชคลาง แต่บังเอิญที่ที่คุณครูจะส่งพวกเขาไป มหาวิทยาลัยต่างๆ สถานที่ต่างๆเหล่านั้นน่ะ ไม่ใช่สถานที่ของความเชื่อ แต่เป็นสถานที่ของฝีมือล้วนๆครับผม